สวัสดีครับ ผมแม็กจากฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว Everest Sport มาพร้อมชุดแต่ง Victor รอบคันเลยนะครับ ตัวนี้ราคาและดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือ add ไลน์ผ่าน QR Code ได้เลยนะครับ ผมแม็กจากฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ว่ารอบคันคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ โอเค ด้านหน้านะครับ พร้อมชุดแต่ง Victor รอบคันเลยนะครับ กระจังหน้า Victor ลายสวยๆเลยนะครับ มาพร้อม AUX 3 จุดเป็นไฟ signature ของเขาเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟรูปทรง C-Cam LED นะครับ Daytime นะครับ เป็นไฟ High Beam ปรับขึ้นลงสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ มีเซ็นเซอร์อ่านค่าให้ 750 เมตรเลย แล้วก็มาพร้อมด้านล่างนะครับ เป็นไฟตัดหมอก LED เลยนะครับ ตัวนี้ ทำงานควบคู่กับระบบเซ็นเซอร์ได้เลยนะครับ กระจังหน้าด้านล่างเป็นของ Victor แท้เลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มให้เลยนะครับ อยู่ในโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้ แถมให้กับลูกค้าได้เลยครับ ตัวกระจังหน้า Victor จะมีไฟ Daytime ตรงนี้มาด้วยนะครับ เป็นดีไซน์ของเขาเลยนะครับ กระจังหน้ารูปทรงนี้ระบายอากาศดีแน่นอนครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวนี้ติดตั้ง ปลอดภัยแน่นอนครับ คุณลูกค้าใช้ได้ยาวๆนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านข้างกันเลยนะครับ มาครับลูกค้า ด้านข้างเริ่มที่คิ้วซุ้มล้อ เป็นคิ้วตัดขอบสีดำสวยๆเลยนะครับ ของ Victor ติดมาพร้อมกับชุดแต่งเลยนะครับ ล้อเดิมจากโรงงานตัวนี้คุณลูกค้าหากันเยอะเลยนะครับ บางคนเอาล้อรุ่นนี้ไปใส่แทนเลยนะครับ เป็นล้อขนาด 20 นะครับ ล้อเดิมจากฟอร์ดเลยนะครับ สวยๆเลย สัญลักษณ์บอกเทอร์โบนะครับ แล้วก็ครีบระบายความร้อนครับ ตัดขอบสีดำสวยๆให้เลยนะครับ โอเคมาที่ด้านล่างนะครับ มีสัญลักษณ์โลโก้ Star รุ่นสปอร์ตนะครับ เป็นตัดสีดำอะคริลิกเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ด้านหน้านะครับ กระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยว LED ครับ ตัดสีดำสวยๆเลยครับ แล้วก็สีดำด้านล่างเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเสริมแพ็กเกจพิเศษนะครับ จะมีกล้องด้านล่างมาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าที่เสริมแพ็กเกจเพิ่มอีก 58,000 บาทนะครับ โอเคแล้วก็มาที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเป็นทางขึ้นบันไดขึ้นนะครับเดิมจากโรงงานนะครับแข็งแรงแน่นอนครับตัวนี้ จะเปลี่ยนก็ได้นะครับไม่เปลี่ยนก็ได้ครับ ผมว่าอันนี้ก็ทนแล้วหรือจะเปลี่ยนก็แล้วแต่คุณลูกค้าที่ชอบเลยนะครับ ครอบจับสีดำพร้อมกุญแจ keyless นะครับ ตัวนี้ โอเค มาที่ด้านท้ายนะครับล้อเดิมขนาด10ขนาด20นะครับพร้อมคิ้วล้อสวยๆเลยเป็นดีไซน์ของตัว ชุดแต่ง Victor เขาเลยนะครับ ภายในด้านบนด้านนอกก็จะมีกันสาดให้ด้วยนะครับเดิมแถมไปเลย ที่ปิดน้ำมันฝาปิดน้ำมันเปิดปิดอัตโนมัติได้เลยนะครับเมื่อรถไม่ได้ล็อกนะครับ โอเคเติมน้ำมันดีเซลนะครับ มากันที่ด้านท้ายเลย ด้านท้ายไฟเดิมของเขาจะเป็นตัว signature ในรุ่น Everest Sport ตัวนี้เลยนะครับ รูปทรง signature ของเขาเลย พร้อมสัญลักษณ์ Everest ด้านท้ายเลยนะครับ โอเคครับ สปอยเลอร์ด้านบนต่อไปสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์อยู่ในชุดแต่ง Victor เรียบร้อยแล้วสวยๆเลยนะครับมาครบเซตเลย คุณลูกค้าที่สนใจนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับอยากแต่งจัดให้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างกันชนด้านท้ายเป็นกันชนของ Victor นะครับพร้อมโลโก้ Victor สวยๆเลยนะครับ หล่อๆเลย จัดเต็มให้เลยครับคุณลูกค้าที่สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพามาดูนะครับท่อคู่เนี่ยเป็นท่อแต่งหลอกนะครับเป็นมาพร้อมชุดแต่งของ Victor นะครับ เป็นดีไซน์ที่ทำความดุดันให้กับตัวเจ้า Ford Everest หรือรถที่ใส่ชุดแต่ง Victor เข้าไปเลยนะครับ สวยๆเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับ ด้านข้างก็ได้ขึ้นนะครับแล้วก็กระจกมองข้างกันสาดครบด้านบน ราวหลังคานะครับเป็นแบบเรียบนะครับของเจ้าตัวสปอร์ต โอเคแข็งแรงแน่นอนครับรองรับน้ำหนักได้100 กว่ากิโลกรัมเลยนะครับ ภายในสวยๆเลย เดี๋ยวพาไปชมนะครับภายใน นี่ดีไซน์ภายในนี่เป็นของเจ้าตัวเดิมจาก Ford Everest เลยนะครับ ชุดวัสดุภายในหรูหราแน่นอนครับตัวนี้ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พร้อมระบบ traction control lane keeping ในตัว เสริมแพ็กเกจของเราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเกียร์6 สปีดนะครับพี่ ตัวนี้ เกียร์เดิมจากโรงงานแบบรูปทรงเดิมเลยนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติธรรมดานะครับ ต่อไปเบรกมือเป็นแบบ push ปุ่มนะครับไฟฟ้านะครับ ปรับโหมด control ต่างๆอยู่ด้านนี้เลยนะครับ โอเคครับภายในหรูหราสวยๆเลย ภายในเป็นไงบ้างครับ ดีไซน์โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพามาดูเบาะนะครับเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะของเจ้าตัวสปอร์ตตัวนี้จะมีเป็น signature ของเขาเลยนะครับ จะมีสัญลักษณ์คำว่าสปอร์ตแปะที่เบาะเลยนะครับ ดีไซน์เบาะเขาเหมือน รถแข่งเลยนะครับเนี่ย โอเค เอาละครับถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับพร้อมส่วนลดด้วยนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับทักกันเข้ามาเลยตัวนี้เป็นตัวแพ็กเกจนะครับเพิ่มเงินอีก 58,000 บาทเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะมาสรุปกันนะครับว่าโปรโมชั่นมีอะไรบ้างลูกค้ารับฟังกันไปคร่าวๆแล้วนะครับตอนนี้เหลือคุณลูกค้านะครับจะตัดสินใจซื้อตอนไหนนะครับตอนนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับดอกเบี้ย 0% หรือจะเป็นดอกเบี้ย 1.99% ที่ 48 งวดก็ได้นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวแพ็กเกจนะครับราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 1,484,000 บาทนะครับบวกแพ็กเกจอีก 58,000 บาทนะครับ โอเคนะครับตัวนี้เป็นตัว Everest Sport เครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบเดี่ยวนะครับตัวนี้ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าเลยนะครับตัวนี้คุณลูกค้าที่สนใจนะครับทักกันเข้ามาเลยนะครับ Everest หล่อๆนะครับรอท่านอยู่เลยนะครับวันนี้ผมแม็กจากฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนพร้อมเจ้าตัว Ford Everest Sport คันนี้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมแม็กจากฟอร์ดสาขาเจริญนครขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ